สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านเลยครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรปักหลักร้อย สูตรนี้เป็นสูตรตัวเดียว ที่เดินมาต่อเนื่องหกงวดติดวันนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดที่ผมจะมาคำนวณมาชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ตามอยู่นะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติเนาะที่สูตรนี้เดินมา ต่อเนื่องหกงวดติดนะครับงวดที่หกสูตรนี้คำนวณได้ที่สาม เลขที่หกคือสามที่เจ็ดนะ สูตรนี้ เข้ามาหลักร้อยหกงวดติดยังไม่ได้จะเป็นงวดที่เจ็ดที่ผมจะมาคำนวณในชมกันนะครับถ้าสนใจสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวสูตรนี้มาดูครับ ตัวอย่างงวดแรกสูตรนี้คำนวณมาได้ที่แปด ติดหลักร้อยออกแปดสี่สามครับ งวดแรกแปดมาหลักร้อยนะครับ ต่อมางวดที่สอง ได้แปดออกแปดหกสาม แปดมาที่หลักร้อยถูกเป็นสองงวดครับ ต่อมางวดที่สามได้ที่สอง ออกสองศูนย์เก้าครับสองมาหลักร้อยถูกเป็นสามงวด ต่อมางวดที่สี่ ศูนย์ได้ที่เจ็ดครับออกเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดมาที่หลักร้อยครับถูกเป็นสี่งวด ต่อมาครับสถิติงวดที่ห้าครับได้ที่เจ็ดออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ถูกเป็นห้างวด งวดที่หก ศูนย์นี้ครับคำนวณได้เลขสามออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับ ถูกเป็นหกงวดติดนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักร้อยตัวเดียวนะครับสำหรับท่านที่สนใจมาลองคำนวณเทียบดูครับ อันนี้ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเลยเนาะท่านที่สนใจก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสูตรหลักร้อยตัวเดียวสูตรนี้ครับนำหลักพันบนหนึ่งครั้ง หน่วยแรกบวกกันสามครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบนหนึ่งครั้ง โดยเก้าคงที่อีกครั้งนะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกกับสิบแปดบวกกับเลขแปดออกแปดสี่สาม นะครับ นี่คือวิธีคิดสูตรหลักร้อยตัวเดียวครับ อันนี้จะเป็นงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับต่อมาดูงวดที่สองครับอ่าสถิติงวดที่สองสูตรนี้คำนวณมาได้เลขแปดครับงวดที่สองออกแปดหกสามนะท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักพันบนหนึ่งครั้งหน่วยแรกบวกกันสี่ครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบนหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่ครับ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามบวกสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้า เป็นยี่สิบแปดบวกกันแล้วเป็นยี่สิบแปดครับงวดที่สองออกแปดหกสามนะครับ ต่อมาครับสถิติงวดที่สามงวดที่สามงวดนั้นได้เลขสองครับงวดนั้นออกสองศูนย์เก้านะครับ วิธีคิดหลักพันบนหนึ่งครั้งหน่วยแรกบวกกันสี่ครั้งหลักร้อยครั้งนี้หนึ่งบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ครับ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบสาม สิบสามบวกเก้า เป็นยี่สิบสองบวกกันแล้วได้เลขสองนะครับเลขที่ออกเป็นสองศูนย์เก้า ถูกเป็นสามงวดครับงวดต่อมาครับจะเป็นงวดที่สี่ สถิติงวดที่สี่งวดนั้นได้เลขเจ็ดนะครับเลขที่ออกคือเจ็ดเจ็ดเก้าครับ วิธีคิดหลักพันบวกหนึ่งครั้งหน่วยแรกบวกกันสี่ครั้งหลักร้อย ครั้งที่หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งเนาะบวกด้วยเก้าคงที่ครั้งนะครับ ท่านผู้ชมก็มาลองบวกเทียบดูครับศูนย์ บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด เด่นตัวเดียวที่ทำได้ในงวดที่สี่คือเลขเจ็ดเด่นหลักร้อยครับ ในงวดที่สี่ออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ถูกเป็นสี่งวดศูนย์ที่เป็นสูตรหลักร้อยตัวเดียวนะครับว่าต่อมาดูงวดที่ห้าครับสี่งวดที่ห้าศูนย์นี้คำนวณเลขเจ็ดมาที่หลักร้อยงวดที่ห้าออกเจ็ดศูนย์ ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดหลักพันบวกหนึ่งครั้งหน่วยแรกบวกกันสี่ครั้งนะครับ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งแล้วก็บวกเก้าคงที่ครั้งครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเก้าสิบแปด สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ดบวกบวกกันแล้วได้เลขเจ็ดนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่ห้างวดนั้นออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ ต่อมาครับ งวดที่หก สถิติงวดที่หกได้เลขสามออกสามเจ็ดครับ ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดหลักพันบวกหนึ่งครั้งหน่วยแรกบวกกันสี่ครั้งหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ครับ นำแปดบวกสิบ สิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่บวกเก้ายี่สิบสาม บวกกันแล้วได้เลขสาม งวดที่หก ที่ผ่านมา ผลที่ออกคือสามเจ็ดเจ็ดครับ คำนวณเลขสามมาหลักร้อยถูกเป็นหกงวดครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่ เจ็ดนะครับที่ผมจะมาคำนวณดูกันนะสำหรับซีตามอยู่ วิธีคิดสูตรหลักร้อยตัวเดียวสูตรนี้ครับนำหลักพันบวกหนึ่งครั้งหน่วยแรกบวกกันสี่ครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ครับ นำเจ็ด บวกสองบวกเก้า เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดงวดนี้ผลลัพธ์ได้ดินแปดนี่คือเลขปักหลักร้อยตัวเดียวนะได้จากสูตรนี้เป็นสูตรเดินดี งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เจ็ดดินแปดตัวเดียวนะครับ ท่านผู้ชมที่ชอบสูตรนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้ครับถ้าเกิดสูตรนี้เดินต่อนำสูตรนี้ไปคำนวณต่อได้นะครับอันนี้จะเป็นวิธีคิดสูตรหลักร้อยตัวเดียวงวดนี้ครับที่ทำได้คือเลขแปดเนาะที่หลักร้อยครับ อ่างวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดมาลุ้นครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรหลักร้อยแบบตัวเดียวครับงวดนี้ผลลัพธ์ได้ดินแปดนะที่หลักร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ฝ่ายเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ